สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปอ่านข่าวนะครับ มีชื่อว่า Go Daily นะ แอปนี้เนี่ยสามารถถอนเข้าในส่วนของ TrueWallet ได้นะครับ แล้วก็ถอนซ้ำได้ตัว สองร้อยเนี่ยเราก็สามารถถอนซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สมัครใหม่เนี่ยมันจะสามารถถอน หนึ่ง บาทได้นะครับ มี หนึ่ง บาท สิบ บาทฮะยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทและหนึ่งร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงนิดนึงนะ มันก็จะมีโฆษณาเด้งเป็นปกติครับ ก็ตามนี้ กดไปเดี๋ยวให้ดูประวัติการถอนนะครับ ที่ผมถอนนะ ดูประวัติ การแลกเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีให้ถอน หนึ่ง บาทนะครับเนี่ยหนึ่งบาท สิบ บาท หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ บาทนะ แปลว่า ยี่สิบ บาทเนี่ย เติมเงินมือถือผมเติมแล้วมันพลาดนะครับ ก็ถอนเข้า TrueWallet อย่างเดียวนะครับ ส่วน สองร้อยเนี่ยสามารถถอนซ้ำได้นะครับ อันนี้ผมถอน ตัว สองร้อยเนี่ยทั้งหมดไป สี่ ครั้งนะครับ อ่ะถอนไปล่าสุดเมื่อวันที่ สอง เมษายนนะครับ วันนี้ก็จะมาถอนอีกรอบหนึ่งนะอ้าวผมกดกลับเฉยต้องดูโฆษณาอีกเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะโอเคไม่ได้ดูนะครับ อ่ะมันจะมี top up นะครับ แต่ว่ามันเติมเงินมือถือเหมือน อ่ามันผิดพลาดนะ ผมก็ถอนเข้า wallet อย่างเดียวนะครับ อ่ะตัวนี้สามารถถอนซ้ำสองร้อยได้นะครับ ก็ตามนี้เลยแล้วก็เอายอดที่อ่ามันต่ำสุดที่ถอนได้นะ ใช้คะแนน ยี่สิบ ล้านนะครับ ยี่สิบ ล้านคะแนนเนี่ยเท่ากับ อ่าสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งแสนคะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะ หนึ่งล้านคะแนนเท่ากับ สิบ บาทนะครับ อ่ะโอเค ก็ กดไปยืนยันนะครับ ตัวนี้ประมาณ หนึ่ง นาทีเงินก็เข้านะ แต่ว่ามันบอกว่า สามถึงเจ็ด วันนะครับ แต่ว่าไม่ถึงหรอก อ่ะ คะแนนของเรามันก็จะโดนหักไปนะครับ เราดูประวัติการถอนนะ เนี่ยมันก็กำลังขึ้นตรวจสอบนะครับ ก็ตามนี้ อ่ะเดี๋ยวรอก่อน อ่ะ ในส่วนของการเล่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ล็อกอินนะครับ คะแนนสูงสุดล็อกอินวันที่ สามสิบ นะครับ มันจะได้ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ มันจะมีให้ดูวิดีโอนะครับ สาม ครั้ง อ่ะมันจะให้ดูตรงนี้แต่ว่าผมทำไปละ ดูวิดีโอ สาม ครั้งเนี่ย จะได้รับ อาทิตย์ละ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ อ่ะสามครั้งก็ได้ สี่พันห้าร้อย แล้วก็กดสุ่ม หนึ่งหมื่น คะแนนถึง สองหมื่น คะแนนนะครับ ในส่วนของอีกอันนึงมันจะมีให้อ่านข่าวหนึ่งข่าว แล้วก็จะได้รับคะแนนนะครับ สุ่ม สามพัน ถึง หกพัน นี่แหละ ถ้าผม ไม่ สามพัน ถึง แปดพัน นะครับ ก็ตามนี้ อีกอันนึง มันให้หมุนวงล้อนะครับ ก็คือ วงล้อนำโชคนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดไป ตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เหมือนคะแนนมันได้น้อยนะ อ่ะก็กดจับไปนะครับ จะจับฟรีไปห้าครั้งนะ อ่ะจะได้คะแนน อ่ะสามร้อยกว่า มันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะตัวนี้เงินก็เข้ามาเป็นเรียบร้อยนะครับ สองร้อย บาทนะ อ่ะก็ตามนี้เลย ก็จ่ายปกตินะครับ หนึ่งนาทีเนี่ยก็เข้าแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็กดกล่องไปนะครับ ก็ได้ทีละสามร้อยคะแนน ก็หมุนให้มันครบห้าครั้งนะครับ ก็กดไป อ่ะก็มีโฆษณาเด้งขึ้นมา อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอ่ะ Go Daily นะครับ ก็ยังจ่ายดีนะครับ อ่ะก็ตามนี้เลย อ่ะสุ่มอีกครั้งหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็คือ ไม่กดยอมรับดีกว่า <coughs> ถ้ายอมรับได้ดูโฆษณาใช่ไหมเนี่ย โอเค ไม่ได้ดูนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของการอ่านข่าวนะครับ มันได้คะแนนทีละ สี่ห้าร้อย คะแนนนะครับ แต่ว่าอ่านรอบแรกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะไวนะครับ แต่พออ่านข่าวที่สองที่สาม โอ้โห เป็นเต่าเลย โอ้โห ได้แปดร้อยคะแนน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย อ่านข่าวต่อไปนะครับ ซึ่งจะช้ามากๆนะครับเนี่ย ยิ่งข่าวที่สามที่สี่ขึ้นไป โอ้โห ยิ่งช้าเลย ผมก็เลยไม่ค่อยได้กดอ่านเท่าไหร่นะครับ ก็คือทำ quest แค่อ่านวันละหนึ่งครั้งนะ ดูดูอีกสามครั้งนะครับ ก็รับคะแนนไป เช็คอินอีกอันนึง ในส่วนของรอบนี้เนี่ย มันจะเด้งคะแนนขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเนี่ย เราก็ดูโฆษณาได้นะครับ สำหรับรอบนี้นะ มันจะได้คะแนน รอบเว้นรอบนะ อ่ะ นี่นะครับ ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มอีกห้าร้อยคะแนนก็ดูโฆษณานะครับ ก็ตามนี้เลย อ่ะ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับ แอปนี้เนี่ยผมถอนทั้งหมด น่าจะประมาณเกือบ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ